วันนี้พามาดูงานประกอบ จะพามาประกอบงานต่างหู ต่างหูตัวเล็กจิ๋ว ตัวเล็กมากๆ <laughs> เป็นงานประกอบที่เป็นงานปากอ้านะคะ เป็นงานต่างหูตัวเล็กจิ๋ว แล้วก็ทำการบีบๆข้างๆตรงปากที่มันอ้านิดนึง เพื่อที่จะให้งานเรียบ เพื่อที่จะประกอบได้ แล้วเราก็จะใช้นี่ อันนี้เป็นใบเลื่อยที่มีความคมแหย่ลึก แหย่เข้าไปตรงซอกปากงานตรงนี้นะคะ แงะแงะแงะเพื่อที่จะมีเศษที่เขาหล่อมา มันมีเศษอะไรเราจะได้แงะออกได้ แล้วมันจะได้ประกอบกับงานอีกตัวได้ งานตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่นะคะ ข้างในนี้จะมีจะมีเส้นลวดอยู่ข้างในตรงนี้ เพื่อที่จะล็อกกันกับตัวปากอ้านี้นะคะ เราก็จะใส่เข้าไปเลย บางตัวอาจจะประกอบยากประกอบง่ายแล้วแต่งานด้วยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะประกอบยากเพราะว่าเป็นงานตัวเล็กมากๆ ถ้าประกอบยากเราก็จะใช้ใบเลื่อยนี้นะคะ แงะๆอีกรอบหนึ่งก่อน แงะแงะแงะเพื่อที่แคะแคะข้างในให้มันมีฝุ่นหรือว่ามีเศษอะไรที่เราประกอบไม่ได้ อืม ตัวนี้ก็ประกอบไม่ได้ ความยากของเขาก็คือเขาตัวเล็กแล้วเขาจะ เอ้า กระเด็นไปแล้ว เดี๋ยวเอาตัวใหม่ เราก็จะบีบๆข้างๆนิดนึง ให้ความเรียบเพื่อที่จะได้ประกอบได้ง่ายๆ แล้วก็แย่ แย่อันนี้นิดนึง มันค่อนข้างที่จะทำยากเพราะมันตัวเล็กๆนะคะทุกคน เออ ตัวนี้ได้อยู่ ถ้าตัวไหนที่มันได้มันก็จะแบบเออเข้าง่ายๆเลยนะทุกคน ถ้าตัวไหนมันยากมันคือมันไม่ใช่คู่เขาเขาก็จะอ่าไม่ได้ ไหนล่ะ พอประกอบเข้าแล้วเราก็จะใช้ครีมอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นครีมที่บีบข้างในนะคะทุกคน ที่เราประกอบเข้าไปจะเห็นได้ว่าผิวยังไม่เรียบ ที่เป็นปากอายังไม่ได้เรียบ เราก็จะใช้ครีมตัวนี้หนีบให้เขาเรียบนะคะทุกคน หนีบข้างในให้เขาเรียบ นี่ พอหนีบเขาเรียบเสร็จเราก็จะเปิด เปิดงานออกดู เราก็จะเปิดงานออกดู นี่ พอเปิดงานออกดูเสร็จปากก็ยังไม่สนิทอีก เราก็หนีบใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าหนีบใหม่อีกรอบหนึ่ง หนีบให้มันแบบสนิทลง เราเปิดดูอีกรอบนึง เปิดดูอีกรอบนึงก็ ก็ยังไม่สนิทดี เราสามารถใช้ ตัวนี้เรียกว่าครีมปากแหลมนะคะ เราสามารถใช้ครีมปากแหลมนี้หนีบตรงนี้ให้สนิทกันได้ นะเห็นไหม พอเราหนีบลงมันก็จะสนิทกัน นี่แหละค่ะ หนึ่งตัวที่ประกอบก็ใช้เวลาอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างตัวเล็กแล้วก็จับยาก พอเราประกอบเสร็จแบบนี้แล้วเราก็จะนำไปเชื่อม เชื่อมตรงนี้เลยค่ะ เชื่อมตรงที่ปากอ้านี่แหละ เชื่อมให้สนิท แล้วเราก็จะเอาไปนำ อ่า แล้วก็จะนำไปแต่ง แต่งรอบข้าง ข้างนอกนี้นะคะ แต่งข้างนอกสองข้างเลย เห็นได้ว่าข้างๆนี้จะมีรอย จะมีรอยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่ารอยทางน้ำ เราก็จะเจียทางน้ำตรงนี้ให้เกลี้ยงก่อน แล้วเราก็จะไบให้มันทั่วทั้งตัว งานสองตัวก็จะมีทางน้ำสองชิ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ข้างบน ตัวนี้ก็จะมีอยู่ข้างๆ งานตัวนี้เป็นงานฝังพลอย ฝังพลอยทั้งหมดสี่เม็ดนะคะ เป็นงานฝังพลอยทั้งหมดสี่เม็ด เป็นต่างหู ตัวเล็กจิ๋วมาก จับยาก จับยาก งานตัวเล็กไม่ใช่งานทำง่ายนะคะ งานตัวเล็กของจิวเวลรี่ค่อนข้างที่จะทำยาก วันนี้ก็พามาชมงานจิวเวลรี่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามา ดูอีกค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากมายค่ะ